สวัสดีครับ ผมเซ้งชิดพัฒน์ธรรมดาสกุล เป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจนะครับ ได้มีผู้ใหญ่นะครับ แนะนำเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งนะครับเขาบอกว่าคางของผมเนี่ยสั้นไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าคางผมสมบูรณ์และเต็มกว่านี้เนี่ยก็จะสามารถจะทั้งการงานการเงินหรือสิ่งรอบตัวเนี่ยก็จะสมบูรณ์ขึ้น เดิมที่ผมเองเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ พอได้มีโอกาสได้มาที่ bluperla_medical เนี่ยเพราะว่า ถ้าเราจะลองเนี่ยก็ไม่เสียหายนะ แล้วก็เป็นที่สะอาดนะครับ แล้วก็ดูดีมากเลย ผมรู้สึกว่าผมเริ่มวางใจก็เลยตัดสินใจนะครับ เลยลองเข้ามา ทำครั้งแรกในชีวิต แล้วก็พอได้คุยคุณหมอลงลึกไปที่อื่นๆเนี่ยการใช้คางเนี่ยมีแบบคางสำเร็จรูปใช่ไหมครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นผมเนี่ยหรือลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถจะใช้คางที่มีการเหลาเฉพาะให้ตรงกับหน้าของแต่ละคน ซึ่งผมว่านี่จะเป็นจุดสำคัญนะครับของ bluperla_medical แน่ๆ และซึ่งแน่นอนครับแผลเล็กหายเร็ว แล้วก็สามารถกลับไปทำงานต่อได้เลย นั่นคือเหตุผลที่ผมมาเลือก bluperla_medical ครับ